สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์แปดนาที โอเค การแพทย์แปดนาทีวันนี้นะมาพูดคุยนะครับ เรื่องของภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อีกแล้วนะนะครับ ซึ่งโรคนี้ภาวะนี้เป็นโรคที่เจอ อ่ะอันที่หนึ่งเจอบ่อยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของวัยเจริญพันธุ์ และอันที่สองก็คือเป็นเรื่องที่หมอสนใจนะครับนะก็เลยขออนุญาตมาพูดมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะเน้นหนักเรื่องของการผ่าตัดหน่อยเพราะว่ามาประชุมเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดเนาะงานประชุมเป็นของทางยุโรปนะครับผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะวันนี้เนี่ย session ที่เข้าฟังเนี่ยนะครับช่วงเช้าเป็นเรื่องของโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เลยล้วนๆเลยนะครับเนาะและเขาก็พูดถึงการรักษานะครับพูดถึงโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนไม่ได้มีแค่ที่ตัวมดลูกนะหรือว่าที่รังไข่ไม่ได้เป็นแค่ช็อกโกแลตซีสต์อย่างเดียวนะครับปกติแล้วเนี่ยที่เราพบบ่อยๆแล้วกันก็จะมีเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่รังไข่เนาะหรือว่าเรารู้จักว่าช็อกโกแลตซีสต์นะครับอันที่สองก็คือเป็นอยู่ในอุ้งเชิงกรานเราเรียกว่า peritoneal endometriosis นะครับอันที่สามคือรอยโรคเนี่ยฝังลึกลงไปในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับนะแล้วก็ฝังลึกด้วยนะครับเราเรียกว่า ดี อี นะ Deep Endometriosis นะครับนะแตกต่างจากอันเมื่อกี้อย่างไรที่บอกว่าอยู่ในผิวๆในอุ้งเชิงกรานก็คือมันมีความลึกมากกว่า ห้า มิลนะครับอันที่สี่ที่บางคนบอกว่าใช่บางบางคนก็บอกไม่ใช่คือมดลูกโต adenomyosis นะครับเนาะและที่สำคัญคือโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยมันไปที่อื่นๆได้นะครับเช่นไปที่ลำไส้ได้ไปที่กระบังลมได้ไปที่ปอดได้ไปที่สมองได้ไปที่ผิวหนังได้คือเขาไปได้ทุกที่ซึ่งก็จะมีทฤษฎีในการอธิบายเนาะว่าทำไมถึงไปที่นั้นๆได้กลับมาคือเฮ้ยถ้าเป็นภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ไปที่ลำไส้เนี่ยรักษาอย่างไรนะครับเนาะวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องของการผ่าตัดเนาะหลากหลายรูปแบบนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยเป็นการผ่าตัดแบบเอาเอาตัวรอยโรคออกนะครับเหมือนฝานรอยโรคออกไปเรื่อยๆนะครับนะมีความผิดปกติเราก็ฝาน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 ไปอย่างนี้อันนี้แบบที่หนึ่งอันที่สองครับก็คือเอาเนื้อไปเยอะหน่อยเมื่อกี้แค่ฝานบางๆอันนี้ตัดเอาเนื้อไปนะครับอันที่สามคือตัดออกไปบริเวณที่มีรอยโรคเนี่ยตัดทั้งท่อนไปเลยสมมุติว่ามีรอยโรคทั้งแขนเนาะมีรอยโรคอยู่ช่วงนี้เนาะก็ตัดออกเลยฮะตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอาลำไส้มาต่อกันใหม่นะครับนะซึ่งในทาง paper เนี่ยก็ บอกว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยแตกต่างกันนะครับนะ การที่ตัดออกไปเลยข้อดีก็คือโหโอกาสกลับเป็นซ้ำน้อยมากเลยนะครับ เพราะเราตัดออกไปทั้งท่อน แต่ข้อเสียก็คือว่าเฮ้ยโอกาสกลับเป็นอ่าโอกาสที่เกิดภาวะแทรกซ้อนมันก็สูงเหมือนกันนะครับนะ หรือว่าอย่าง วันนี้เนี่ยเจอ professor ที่สนิทกันนะครับ ก็พูดถึงเทคนิคในการผ่าตัด โดยการ shaving อันที่ฝานฝานฝานเนี่ยนะครับก็บอกว่าถ้าทำได้ดีๆนะครับ ตัวโรคเนี่ยมันก็ออกไปเยอะแหละนะครับนะ และที่สำคัญ เวลารักษาเนาะเราไม่ได้รักษาตัวโรคนะครับ เรารักษาอาการของคนไข้ นะแต่ว่าถ้ามีรอยโรคอยู่เราเอาออกแล้วอาการดีขึ้นนี่ก็พอแล้วนะครับนะ ที่สำคัญอะกลับมาแล้วกันไอ้ตัวเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่ลำไส้เนี่ย ถ้าใช้ ทีมที่จะช่วยผ่าตัดเนี่ยนะครับ ก็มีทั้งหมอสูเนาะเออทางนรีเวชนะครับที่ผ่าตัดผ่านกล้องได้นะครับ ที่สำคัญต้องมีคุณหมอศัลย์ด้วย นะครับ เพราะว่าบางที มันอาจจะต้องมีการตัดต่อลำไส้ หรือว่าบางทีเราผ่าตัดแล้วไปโดนลำไส้ซึ่งก็เกิดขึ้นได้นะครับนะก็ต้องทำการเย็บซ่อมไป คุณหมออีกคนที่สำคัญนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ตรงกับหัวข้อนี้นะ เพราะวันนี้พูดถึงเรื่องลำไส้คือ คุณหมอระบบทางเดินปัสสาวะครับ เพราะเขาก็จะมาซ่อม กระเพาะปัสสาวะให้นะครับ ถ้ามีรอยโรคเนาะแล้วเราต้องตัดออกนะครับ หรือว่าเป็นที่ท่อไตอย่างเงี้ยก็คุณหมอระบบทางเดินปัสสาวะเป็นคนช่วยดูแลอ่ะกลับมาแล้วกันที่ลำไส้ โดยสรุปนะครับ ไม่มีวิธีการรักษาไหนที่เป็น มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเอ้ยถ้ามาด้วยอาการแบบนี้ให้ผ่าแบบนี้ดีกว่า อันเนี้ยไม่มีนะครับเนาะ เอ่อ ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคน รอยโรคของแต่ละคนด้วยนะครับเนาะ ต่อมาหัวข้อที่น่าสนใจคือ เอาไฮฟู่ไปทำนะครับเนาะ ที่บริเวณไส้ตรงหรือว่าบริเวณเรกตัมเนี่ยนะครับก็จะเป็นโพรบเนาะเข้าไปใน อุ้งเชิงเข้าไปทางทวารหนักนะครับ พอเข้าไปถึงปุ๊บตัว เครื่องมือเนี่ยก็มันก็จะอยู่ที่ปลายแล้วก็สามารถยิงทำลายความผิดปกติได้รอยโรคได้ ข้อดีก็คือไม่ต้องผ่าตัดเอออันนี้ข้อดีจริงแต่ว่าข้อเสียก็อาจจะมี limitation บ้างนะถ้า ตัวรอยโรคนั้นอยู่ ลึกเกินไปนะครับ โอเคประมาณนี้ Update สั้นๆอันนี้คือการผ่าตัดนะนะครับนะส่วนการให้ยานี่ก็มีอีกนะครับแต่ว่าขออนุญาตไม่ลงรายละเอียด คุณอุไรวันบอกว่าไม่นอนครับเนี่ยกำลังจะเข้านอนแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับผม หมอไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นแหละนะครับ อยู่ เบลเยียมเนาะโอเคนะครับแล้วไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะหมอรบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์ถ้าท่านอื่นจะได้มีความรู้เหมือนเราและยังไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ